สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารแคชเชอรีนาบีชนะคะ dusit thaniลากูน่าภูเก็ตค่ะ วันนี้จะเป็นบาร์บีคิวบุฟเฟ่นะคะ เป็น seafood ล้วนๆเลย แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ 1,599 บาทนะคะ สำหรับสมาชิกดุสิตโกลเมมเบอร์นะคะ จะได้ลด 20% ค่ะ แล้วก็สมัครได้ที่นี่เลย แล้วก็ใช้ลดวันนี้ได้เลยอะค่ะ ไปดูกันเลยว่ามีอาหารอะไรบ้างนะคะ อันนี้อะไรนะคะ เนื้อแกะ อ๋อ ไม่ได้มีแต่ seafood นะคะ มีเนื้อแกะด้วย
ครับผม
ก็มีกุ้ง มีกั้ง มีปู อันนี้เดี๋ยวเลือกแล้วก็ไปเสิร์ฟที่โต๊ะใช่ไหมคะ เอากุ้งก็ได้ แล้วก็กั้งอย่างละตัว แล้วก็ปู
ปูหนึ่งตัวนะ
จ้ะ เดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะ มีข้าวผัด ผักขม เหมือนต้มผักเหมียงบ้านเรา ผักเหมียงต้มที่ ไปดูข้างในกันค่ะ มีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะ มีผลไม้ด้วยนะคะ มีเมลอน นี่ สับปะรด Phuket นะคะ มา Phuket ต้องกินสับปะรด Phuket นะ ของหวานค่ะ น่าทานมากเลย มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะ น่าทานมากเลย มีหอยนางรมด้วยนะคะ แล้วก็กุ้ง ตรงนี้เป็นซุ้มสลัดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้อิ่มมากเลยค่ะสำหรับ seafood BBQ บุฟเฟ่นะคะ จะมีทุกวันอังคารศุกร์และวันอาทิตย์นะคะ อาหารมีหลากหลายมากเลยค่ะ จองโต๊ะมาก่อนล่วงหน้าก็ดีนะคะ เพราะว่าแขกเยอะมากเลย วันนี้อิ่มแล้วไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันวันหลังค่ะ